สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันก่อนนอนอีกแล้วนะครับ เอ่อพอดีพรุ่งนี้จะทำผงกล้วยดิบนะครับ แล้วก็คิดว่าจะเอาเกร็ดความรู้บางอย่างของผงกล้วยดิบมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เอ่อจริงๆ จริงๆผงกล้วยดิบเนี่ยหรือว่ากล้วยดิบเนี่ยก็สรรพคุณมันก็คือช่วยในเรื่องของ เอ่อการป้องกัน โรคกรดไหลย้อนนะครับ ป้องกันโรคกระเพาะแล้วก็แผลในลำในลำไส้แล้วก็ทางเดินอาหารนะครับ ก็ข่าว ล่าสุดที่ผ่านมาก็คือ เชดวิกนะครับแบล็คแพนเทอร์เนี่ยก็เสียชีวิตลงไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้นะครับ ซึ่ง ตัวผงกล้วยดิบเนี่ยหรือว่ากล้วยดิบเนี่ยก็ มีส่วน ช่วยนะครับในการป้องกันการเกิด พวกมะเร็งลำไส้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะมีไฟเบอร์ในการช่วย ชะล้างลำไส้นะครับไม่ให้ลำไส้เกิดการหมักหมมแล้วก็เกิดเป็น toxin นะเกิดเป็นพิษนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมามาคุยให้ฟังอีกทีนะครับ กล้วยดิบเนี่ยนะครับที่ที่จะใช้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตามตำรับยาไทยเนี่ยนะครับที่ผมศึกษาอยู่เนี่ยเขาจะใช้กล้วยดิบที่ ที่เหลืองนิดๆนะครับ คือไม่ไม่ได้สุกนะครับแต่ว่าจะเป็น แล้วก็ไม่ได้ดิบดิบจัดนะครับก็คือจะจะ เหมือนกับว่า ก่อนจะสุกนะครับคือสุกสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ จะใช้แบบจะใช้แบบนี้แล้วก็ ในตำรับยาไทยนี่ก็จะใช้ทั้งเปลือกเลยนะครับที่เราเห็นในท้องตลาดโดยทั่วๆไปเนี่ยที่เห็นเขาขายเนี่ยเขาก็จะใช้เอาแต่ส่วนของเนื้อกล้วยข้างในนะครับแต่ว่าในตำรับยาไทยที่ผมศึกษาตัวเนี่ย เขาใช้เอาทั้งเปลือกเลยนะครับใช้ทั้งเปลือกเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่จะลองทำวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ ในกล้วยเนี่ยเขาก็จะมี มีจะเป็นกลุ่มจะหนักไปทางกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตแล้วก็จะมีพวก วิตามินเกลือแร่ต่างๆมี พวกสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ พวก เขาเรียกพวกสารเคมีนะ ไฟโตนิวเทรียนส์ทั้งหลายนะครับ พวกนี้ก็จะช่วย ในเรื่องของการทำงานของร่างกายให้ให้สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยนะครับ ไอตัว กล้วยดิบเนี่ยประโยชน์นอกจากสารอาหารที่มันมีแล้วเนี่ยนะครับ ที่ผมศึกษาเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารเราเนี่ย มันเกิดการ หลั่งเมือกออกมานะครับภายในกระเพาะอาหารนะครับ มันก็เลยเป็นผลทำให้เกิดทำให้เป็นผลให้ เป็นการรักษาแผลในกระเพาะอาหารไปในตัวนะครับแล้วก็โรคกรดไหลย้อนนั้นก็จะจะทุเลาลงด้วยนะครับ แล้วก็ ในตัวกล้วยฝาดเนี่ยความมันจะมีความฝาดตัวความฝาดมันเนี่ยเขาเรียกว่าสารเทนนินนะครับไอตัวฝาดเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ยมันก็จะไปช่วยยับยั้งแบคทีเรียในกลุ่มที่มันเป็นไม่ดีเป็นกลุ่มแบคทีเรียไม่ดีนะครับที่ทำให้เราเกิดการเจ็บป่วย แล้วกลุ่มแบคทีเรียพวกนี้มันก็จะปลดปล่อยสารพิษประเภท toxin เข้าสู่ร่างกายเรานะครับทำให้ร่างกายเรามีการเจ็บป่วยขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งของ ของกล้วยเนี่ย ที่เป็นตัวช่วย ที่เป็นผลพลอยได้นะครับก็ในเรื่องของ ของการลดความอ้วนได้ด้วยแล้วก็ช่วยชะล้างลำไส้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าในตัวกล้วยนะครับที่ตำรับยาไทยเขาใช้เนี่ยเขาใช้ทั้งเปลือกเพราะว่าไอตัวเปลือกเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์นะครับมันจะมีไฟเบอร์ซึ่ง ซึ่งสารอาหารเนี่ยร่างกายสามารถย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ แต่กลุ่มของไฟเบอร์นี่นะครับ ร่างกายไม่สามารถ ย่อยได้นะครับ ทั้งไฟเบอร์ที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำก็ตามนะครับร่างกายไม่สามารถย่อยได้ ไอ้กลุ่มไฟเบอร์ที่เป็น แบบ ไม่ละลายน้ำเนี่ย ที่บอกว่ามันมีส่วนช่วยในการลดความอ้วนคือว่ากลุ่มตัวเนี้ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย มันก็จะเกิดการพองตัวนะครับ มันก็จะดูดซับน้ำแล้วเกิดการพองตัวเหมือนเหมือนฟองน้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็ขณะที่มันพองตัวเนี่ย เนื่องจากมันเป็นกลุ่มไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำนะครับมันก็จะไปจับเอาพวกไขมัน เข้าไปอยู่กับตัวมันด้วยนะครับแล้วก็ไขมันพวกนี้ก็จะถูก จับตัวด้วยไฟเบอร์แล้วก็ถูกขับเคลื่อน ออกไปทางลำไส้แล้วก็ปลดปล่อยออกไปกับกากนะฮะ ส่วน อีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่เป็นกลุ่มไฟเบอร์เหมือนกันก็คือไฟเบอร์กลุ่มละลายน้ำ กลุ่มนี้ก็จะมีส่วนช่วยคือเวลาเรากินอาหารที่มันมี น้ำตาลนะครับ เขาก็จะเกิดการพองตัวเหมือนกันนะครับพองตัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปจับน้ำตาลนะครับจะไปจับน้ำตาลเอาไว้แล้วก็เพื่อไม่ให้น้ำตาลเนี่ยมันถูกดูดซึมเข้าผนังลำไส้ได้ไวเข้าไปสู่ร่างกายได้ไว เพราะถ้าเกิดกินน้ำตาลแล้วน้ำตาลมันเข้าไปในร่างกายไวเนี่ยอินซูลินมันจะพุ่งขึ้นสูงนะครับ พุ่งขึ้นสูงแล้วพอน้ำตาลหมดมันจะรีบอินซูลินมันก็จะรีบเก็บน้ำตาลเข้าไปเข้าไปไว้ที่เซลล์นะครับเข้าไปให้เซลล์เผาผลาญแล้วก็ที่เหลือก็ไปเก็บนะครับหรือจะเปลี่ยนรูปเป็นไขมันก็ได้นะครับ แต่พอพอมันเก็บเสร็จแล้วเนี่ยน้ำตาลมันลดฮวบลงไปเนี่ย เราก็เจอการหิว เกิดการหิวบ่อยนะครับดังนั้นกินพลังงานสูงแล้วแต่ว่ามันก็หิวบ่อย ตัวตัวเนี้ยไฟเบอร์ที่แบบละลายน้ำอ่ะมันจะไปช่วยชะลอการดูดซึมคือมันจะไปจับ น้ำตาลเอาไว้นะครับจะไปจับกลุ่มน้ำตาลเอาไว้ แล้วค่อยๆปลดปล่อยออกมานะครับ ผ่านการดูดซึมในผนังลำไส้ ทีนี้ ที่สำคัญก็คือไอตัวไฟเบอร์แบบละลายน้ำเนี่ย มันถูกย่อยได้นะครับแต่มันไม่สามารถย่อยได้ด้วยร่างกายของเรานะครับแต่มันจะย่อยผ่านกลุ่มแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ประเภท โปรไบโอติกส์นะครับ แบคทีเรียประเภทโปรไบโอติกพวกนี้มันอาศัยอยู่ในลำไส้ของเราอยู่แล้วนะครับ เป็นแบคทีเรียตัวที่ดีนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก ผลไม้ เป็นแบคทีเรียที่อยู่ในผลไม้ทำให้ที่มันทำให้ผลผลไม้มัน มันเน่ามันเกิดแก๊สเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น นมเปรี้ยวนะครับ พวก จุลินทรีย์ใน โยเกิร์ตเนี่ยนะฮะ พวกนี้จะเป็นโปรกลุ่มโปรไบโอติกซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ที่ดีนะครับ ที่ร่างกายควรจะมีนะครับ มันมันดียังไง เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังก็คือว่าตัวเนี้ย มันจะไปช่วยย่อย ไฟเบอร์ มันจะคือแบคทีเรียพวกนี้มันจะไปอยู่ใน อยู่ในไฟเบอร์แบบละลายน้ำ แล้วมันจะย่อยไฟเบอร์ละลายน้ำด้วยนะครับ พอมันย่อยไฟเบอร์ละลายน้ำเนี่ย พวกนี้มันก็จะปลดปล่อยออกมาในรูปของคาร์โบไฮเดรตก็กลายเป็นน้ำตาล แต่มันจะปลดปล่อยออกมาแบบช้าๆ แล้วก็ซึมเข้าผนังลำไส้ของเรา ให้ร่างกายเราเอาไปใช้ อินซูลินมันก็จะไม่พุ่งสูงเกินไปนะครับ แล้ว ผลก็คือมันก็ทำให้เรา รู้สึกอิ่ม อิ่มแบบนานๆ ไม่ค่อยหิวนะครับ เพราะว่าระดับน้ำตาลแล้วก็อินซูลินที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันมันไม่สูงจนเกินไปนะครับ แล้วเกิดว่ามันจะไม่ลดฮวบลงเกินไปนะครับ ทำให้เราไม่รู้สึกหิวสักเท่าไหร่ รู้สึกมันรู้สึกเฉยๆ เฉยๆกับความหิวไม่โหย ไม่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 เกิดการโหยหาอาหารนะครับ พูดถึงแบคทีเรียกลุ่มโปรไบโอติกที่สามารถ ย่อย ไฟเบอร์แบบละลายน้ำนี่นะครับ เวลาเขาย่อยเสร็จเนี่ยเขาก็จะปลดปล่อยน้ำตาลออกมาแบบทีละนิดทีละนิดทำให้ทำให้เราไม่รู้สึกหิวมากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า มันจะมีสารบางตัวนะครับที่ที่ถูก ถูกปล่อยออกมาแล้วก็ถูกดูดซึมเข้าไปสู่ในร่างกายด้วยนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าสารตัวนี้ชื่ออะไร แต่ว่ามันไอสารตัวนี้มันไปกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันเราทำงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทำให้ร่างกายจะไม่มีการเจ็บป่วยได้ง่าย เพราะว่าภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นนะครับ เราควรจะกินนมเปรี้ยว นะครับ ทุกๆวันนะครับ หรือว่ากินโยเกิร์ตในทุกๆวันนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่มันไม่มีน้ำตาล น้ำตาลสูงนะครับ แล้วก็กินพวกผลไม้ที่สุกจัดๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีแบคทีเรียกลุ่มนี้อยู่ด้วย ซึ่งเราจะต้องเติมเข้าไปนะครับ เขาเขาสามารถที่จะแบ่งตัวและขยายตัวได้ ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าเวลามันเกิดการขับถ่ายออกไปเนี่ย แบคทีเรียพวกนี้เขาก็จะหลุดออกไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็ควรจะหามาเติม ให้ร่างกายด้วยนะครับ เพราะ ส่วนสำคัญก็คือว่าเขาจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะว่าทำให้ทำให้ ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงนั่นเองนะครับ ข้อดีก็มีเยอะแยะนะครับ ข้อเสียก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเสียเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันปริมาณการทานเนี่ย เนื่องจาก กล้วยดิบเนี่ยมันมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรต ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่คาร์โบไฮเดรตพวกนี้มันก็ยังไม่ได้ถูก ถูก ปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำตาลนะครับทำให้เวลากินเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการท้องอืดอยู่ด้วยนะครับ เวลากินนี่ผมก็จะกินประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนมื้ออาหารประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ไฟเบอร์เข้าไปมันมันไปพองตัว ก่อนนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะทานอาหารนะครับ หรือ เพื่อนๆที่ทดลองทานแล้วเนี่ยรู้สึกอืดท้องก็สามารถลดปริมาณลงแล้วแต่ตามสัดส่วนเอาที่ที่เรากินแล้วเรารู้สึกสบายตัวนะครับ หากเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าจะทราบวิธีทำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิป คลิปอาจจะ อาจจะปล่อยมาวันอาทิตย์นะครับกว่าจะตัดต่ออะไรเสร็จก็น่าจะวันอาทิตย์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องสวนลุงโอไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากลับไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย